เดี๋ยวนี้ใครสูงใครสูงกว่าสิงโตไหม มีใครสูงกว่าสิงโต
นี่เลยลูก
โอ้สวยไหมลองดูโอ้โห มีนกยูงอินเดีย
นำชัดไปเลย
Follow chef follow chef
นำชัดไปเลย
ลูกตัวอะไรลูก
โอ้ตัวอะไรเนี่ย
อ่า แรดแรด
มีมาด้วย โอ้โหเท่ไหมคะ สุดเลย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แรดบอกกงมันคือแรดบอกกงสิ อะไรเห็นเป็นรูรูชอบจิ้มอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันมีแมงกัดตีนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวแมงกัดมือโอ้ไม่ แรด แรดเลยมาดูแรดตัวใหญ่เลยเห็นหรือยังแรดน้อยตัวใหญ่
มันดูรูมันนี่จะได้หน่อยเออ จะยืนบางแหลกอยู่เออ เนี่ย
ไปก็เห็นด้วย เด็กสิงโตนั่งไป
<laughs>
แวะกินข้าว
โอเคโอเคจะให้ไปแล้วนะโอเค
โอ้โหตัวนู้นฉลาด
มัน มันจนชำนาญแล้วเห็นมาแล้วก็ตั้งท่ารอละ
โดดตัว
ไม่เหมือนกระต่ายลูก ดูตัวนั้นสิ นั่นไงนี่นี่ลูกมันอยู่ยืนตัวนี้นี่นั่งอยู่เก้าอี้เลย เห็นไหมนั่งเคาะกระจก
ไม่เอาเหรอ นี่เอาตัวนี้เนี่ยเอาเอาขนาดนี้โอเคนะ
อาม่าระวังมันดึงกระเป๋าอาม่านะ
อืม อืมอ่ะจับ
ระวังมันดึงกระเป๋าอาม่านะ
โอเคโอเค เอ้ย ทำไมตั้งสามตัวล่ะอ๋อโอเคโอเค โอเค โอ้จุ๊บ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 เลยโอ้โห กินดีๆกินดีๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห น้องเก่งจัง น้องครับ
ใช่มันตัวใหญ่โอ้โหมันดึงใหญ่เลยโอ้โห โอ้โหมันชุดเลย โอ้โหชุดเลยลูก
ถ่ายรูปกับว่าท่าน
โอ้มาเลยอ่ะ
ลุมเลยนะ ตามมาตามมาทางด้านนี้ มอน มอนเดียว
มายืนตรงนี้ก็ได้นะ
ยกสูงสูงลูกยกสูงสูง
นี่นี่ไงนี่ไงแม่บังไว้ให้แม่บังไว้ให้นี่แม่บังไว้ให้ เออแม่บังไว้ให้
ไม่เอาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกโอ้
พี่แคปไม่กลัวเลยพี่พาย
นี่
เออมาพาไปแล้ว ดูสิโหดูแชท กวางเต็มรถเลยอ่ะ
โอ้ดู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 
อืม
เฮ้ยดูแชทดิเขากวางเต็มรถเลยไหม
เออตัวนี้เก่งกินเก่งนี่ตัวนี้ไม่ค่อยได้เลย ตัวนี้ได้ไหมโอเค โอ้
โอ้กินใบเลยมันไม่ใบ
ตัวนี้ไม่แข็ง
ใบกระโปง
โอเคโอ้ย
ได้ทุกใบเลย
มัน มันกวางจริงป่ะครับ
<laughs>
ไอ้ตรงนั้นมันไม่กินเลยอ่ะมันจ่ายตังค์ปุ๊บมันมากินที่ถาดจ่ายตังค์อ่ะ
ตรงนี้มันรู้จัก
เออนี่มันกวางหุ่นยนต์แล้วเนี่ย มันรู้ด้วยอ่ะ
กินเฉพาะอันนี้ซื้อ
เออจ่ายตังค์ปุ๊บมันมาเลยอ่ะ
แต่มันกินแต่มันไม่กล้ามากิน
เออมันรู้ได้ไงเนี่ย
กินถึงยังไม่กล้า
มันมันรู้ว่าตะกร้าไหนจ่ายตังค์แล้วตะกร้าไหนยังไม่จ่าย
เออหมดแล้วหมดแล้วเกี้ยงนองเกี้ยงนองเกี้ยงนองแล้ว
ใบไม้ก็กินนะคะ
โอ้ใบไม้ก็กินเหรอคะอ้าว โอ้ไม่ชอบ
เออทีแรกเราคิดว่าเอาเอาลองถาด
กินแต่ไม่ชอบ
ไม่
สวย
เขาเอาใบไม้มาส่งอีกไม่ใช่นั่นนะเขาตัดมาส่ง
อ๋อเป็นใบไม้ที่ให้
ค่ะ
อ้าว
แฟน
หมดแล
ไม่กินใบไม้
้วกิ้งหนอง
แฟนแฟน
เยอะของล็อกหมดมัน
กิ้งหนองหมดแล้วหมดแล้ว
เอาพี่พายมานี่
เอาอีก
เอาอีกอันเดียวนะ
เออเห็นไหม
เรา
อือหือ
เราทิ้งตังค์ไว้ให้กวางดีกว่า
ๆให้กวางซื้อเอาเลย
เออมัน
โอ้มันฉลาดนะ วางอยู่ตรงนั้นมันไม่กล้ากินเลยอ่ะพอซื้อปุ๊บตาม
โอ้เห็นไหมเห็นไหมแชมป์ไม่กลัวเลยดูสิแชมป์ไม่กลัวเลยอ้าวน้องไผ่ยิ้มหวานเลยค่ะ
เออ เขารู้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
เขารู้ได้ยังไงอ่ะ นี่ถามหน่อยรู้ได้ไงต้องกินอันที่เขาซื้อดูสิเขาไม่ขยับเขยื้อนเลยนะเขานอนแบบ
อืม
ฟุ้งเนี่ยตอนแรกนึกว่าหินนะ
ดำ อืม
สองตัวสามตัว
อืมกวางโลบ
วางลง
สี่ตัวที่มีห้าตัวที่มีเขา
พัด
อุ้ยจะเลี้ยวโค้งใหญ่
กวาง
พัดพัดอย่าแยก
แล้วนะระวังนะ
ระวังนะ
ระวังระวัง
ระวังนะจับแน่นๆเลยนะ
ไม่เอา
อ่า หมายถึงขาพัดอะอย่าไปโดน ไปกวางโลบ
โอ้นี่สองตัวนี่พร้อมผอมออกมาหาอะไรกินนะดูเออตัวเล็กๆโอ้โหนี่ไง
วางไป วางไป บอกวางไป
ไปไปหมดเลยนี่กวางเดินนะเนี่ย
อาม่ากับอากงไม่ต้องกลัวนะจับพวงมาลัยอยู่
เออ
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอด
เออ
ว้าวโอ้โหลงเนินอีกแล้วเลี้ยวโค้งอีก
อาม่ากับอากงไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพัดพาขับไปที่รถ
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย
พัดไม่ปัด พัดไม่ปล่อยพวงมาลัยเลย
โอ้ยเก่งจริงๆเก่งจริงๆมั่นใจเลย มันจับพวงมาลัยอาม่ามั่นใจเลย
นี่ไง นี่แม่จับอยู่ไม่ต้องกลัวโอ้ตรงนี้ก็มีอีกเยอะ
มัน
โอ้
เสียงดังเลยแม่ตกใจเลยอะ
แส
เนี่ยเสียงแม่ร้องกว่าดังกว่าอีกเนี่ย วางตกใจเลยอ่ะ วางขึ้นมาดูเลยเสียงอะไรเนี่ย
โอ้โหวิ่งตัดหน้าเลยอ่ะ
โอ้
นี่ไงแชมป์ก็เอารถมาคืนแล้วไง แชมป์ลงก่อน ใช่แชมป์ลงก่อนเรา
ไม่มีอะไรหล่นเลยนะได้ยินเสียงดังปุ๊บ
ไม่มีนะ
กระติกน้ำป่ะ
ไม่เสียงเหยียบก้อนหินหรือเสียงอะไร
อืม
ไปถึงแล้วค่ะ เอาลงก่อนนะ
ถึงแล้ ว